เขาก็เลยมีความรู้สึกว่าคุณถ่ายทอดอารมณ์ได้เป็นอย่างดี
พูดว่า
มากไม่น้อย
เราก็รู้
เก่งมากอะเก่งมากภาษาก็ชัดเจน
เร็วเร็วเร็วๆสิ
เดี๋ยวสิ
ก็พูดเลยสิ
อะไร
แล้วเอ้า จะมาเขินทำไมเนี่ย
อะไร
เราก็รู้ว่าเราจะต้องพูดว่าอะไร
พูดว่า
เร็วๆอ่ะเร็วๆสิ
อะไร
เรารู้วันนี้วันอะไร
วันอาทิตย์
เหรอ
เฮ้ย Happy Birthday แม่เซ
เร็วๆสิ
เดี๋ยวสิ
ก็พูดมาสิ
ค่อยนี่
มันเกี่ยวอะไรกันน่ะ
เดี๋ยว
เอามันไม่ติดคอหรอกกลืนอึกลงไปกินน้ำเข้าไปแล้วก็พูดเลย เอาออกมาเดี๋ยวพี่น้ำมันตั้งใจเร็วๆค่ะ เอามา
เร็ว
อะไร
ๆเร็วๆสิอะไรนะกูจะได้วาง
วางอะไร
ก็เรานั่นกูบอกให้เราพูดไง
ก็กดอันใหม่สิ
อ่ะเร็วสิโอ้โหพี่น้ำ